และก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม PB กันอีกเช่นเคยกับช่องผมนะทุกคนนะ <laughs> ก็มีแต่ PB แล้วครับช่องผมเนี่ย ก็ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาสอนตั้งค่ากราฟิกนะครับทุกคนนะให้เกมมันลื่นขึ้น หรืออาจจะไม่ลื่นขึ้นก็ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะครับว่ารองรับหรือเปล่านะครับทุกคนนะ ก็สำหรับเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะทุกคนนะก็สามารถไปปรับกันใช้กับที่ผมแจกไปก่อนหน้านี้นะทุกคนนะก็สำหรับก็เอาไว้สำหรับเวอร์ชันที่ คนไทยพัฒนาทุกคนนะหรือบางเวอร์ชันที่ผมแจกไปอาจจะทำได้ก็ลองไปดูนะผม แต่ในตัวนี้นะผมทำคลิปแจกไปแล้วทุกคนนะตัว 2.0 เนี่ย ผมทำคลิปรีวิวแล้วก็แจกไปแล้วทุกคนนะ ก็ ไปดูกันเลยครับผมว่าเป็นไงนะก่อนไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เอามือวางบนหัว
ถือว่าขอบคุณมากๆเลยถ้าเกิดกดไลค์กดติดตามกันเนี่ยขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ไปดูกันเลยครับผมว่าทำไงสอนปรับกราฟิกก่อนเลยทุกคนนะ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดไปตรงนี้ครับผมเห็นไหมมุม ซ้ายของไอ้แต้มคะแนนเนี่ยเห็นไหมทุกคนนะฝั่งสีแดงครับให้เรากดเข้าไปครับผม แล้วก็ไปที่กราฟิกครับผมตัวนี้นะทุกคนนะเนี่ยครับตัวนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับปรับตัว FPS ตรงนี้นะให้เป็น0ทุกคนนะ ถ้าเกิดกดไปมันอาจจะ bug หน่อยนะทุกคนนะ bug หน่อยทุกคนนะ bug ครับก็ปรับให้เป็น0นะทุกคนนะ ส่วนซับใครไว้ก็ปรับเป็นสูงนะครับแต่ผมอันนี้ทำให้ดูนะทุกคนนะ ก็สำหรับตัวอื่นนะครับผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่ามีผลหรือเปล่าเนี่ย ไอ Shadow กับไออะไรสักอย่าง ลองปิดดูมันก็ไม่ต่างจากเดิมนะทุกคนนะโทรศัพท์ผมเนี่ย ซึ่งผมใช้ Samsung Galaxy A70 ทุกคนนะก็มันอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ผมเล่น Arena Breakout ยัง lag อะโอ้โห
ทิ้งปืนเลยเอามือวางบนหัว
ไม่ไหวอะ ตัวอื่นนะครับผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ก็ลองไปปรับกันใช้ดูนะครับเพื่ออาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อยทุกคนนะเนื่องจากเพิ่งตื่นนะครับตอนนี้ก็ประมาณตี 5แล้วจริงๆผมตื่นประมาณตี 5:30ทุกคนนะ อยู่ดีมันสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับหยุดยาว4วันก็เล่นเกมนี้ได้ครับผมนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าจะทำอะไรก็เล่นเกมนี้ได้นะทุกคนนะก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็เข้า Discord Server ได้ทุกคนนะ เซิร์ฟเวอร์ผู้พัฒนานะอย่ามาเข้าเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ผมได้ก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบอยากแก้ปัญหาหรืออยากคุยเล่นกับผมหรือหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทุกคนนะ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
อ่ะ ผมรู้สึกผมพูดเยอะไปละ มาดูวิธีตั้งค่าปุ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปนไปด้วยเลยกันนะ สำหรับการตั้งค่าปุ่มครับให้เราดูไปที่มุมขวาบนนะทุกคนนะทุกคนไป เป็นรูปฟันเฟือง กดเข้าไปครับ เราจะมาหน้านี้ทุกคนนะให้เรากดไปที่ตั้งค่าปุ่มครับผม แค่นี้นะครับแล้วก็ สามารถ เนี่ยผมลากปุ่มอะไรได้ตั้งค่า พอตั้งค่าเสร็จนะครับ ให้เราไปดูที่มุมซ้ายบนทุกคนนะเห็นรูปกากบาทไหมกากบาทนะครับ ก็กดไปครับผมสำหรับคนที่ตั้งค่าเสร็จแล้วต้องการเซฟนะทุกคนนะ เป็นไง ก็ อ่ะแถมอีกด้วยนะ ก็สำหรับการตั้งค่าบอทนะครับใครที่คิดว่าบอทปกติแล้วมันกากมันแบบแบบมันกากไม่หนุกอะไรเงี้ยทุกคนทำตามผมตั้งค่าความยากบอทมา ให้ทุกคนไปที่มุมบนทุกคนนะเห็นไหมฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ให้กดเข้าไปครับผม เดี๋ยวหน้าจอผมเป็นไงกดเข้าไปครับ แล้วก็กดไปที่ setting ครับผมนะ กดไปตัวที่difficulty อะไรสักอย่าง diff อะไรเป็นช่างแม่ง แล้วก็ให้เรา เลือกเลยครับผมว่าจะเป็นอันไหนทุกคนนะ อันแรกครับจะเป็น easy หรือง่ายนะครับทุกคนนะง่ายมากแล้วก็ normal ครับจะเป็น ปกติเลยทุกคนนะ hard ก็ยากแล้วนะครับทุกคนนะ very hard คือยากมากแล้วนะคือแบบยิงตึงๆเลยอ่ะ
ทิ้งปืนเลยเอามือวางบนหัว
นึกว่า IOK นะทุกคนนะ ยิงหัวผมอ่ะเดี๋ยวทดสอบใน easy แล้วกัน เอ้า เฮ้ย อ๋อรีใหม่หมดรีใหม่หมด
ตายสิเอาละพักพวกไปต่อ
easy easy money นะ บอทเดินปุ๊บ เท่าไหร่ ผมไม่พูดไม่ค่อยชัดเลยอ่ะโอ้โห normal มันก็ไม่ได้ยากเลยนะแต่มันง่ายโอ้โหแหลก โอ้โหรถสับล้อนี่ ถ้าเกิดยิงแบบระยะประชิดแบบบอทมันอาจจะแหลกได้เหมือนกันนะแหลกกันค้างอ่ะบอกเลยเพราะเอฟเฟกต์มันแบบ เจาะใส่หน้าเราทันทีอ่ะเดี๋ยวเรา ไม่ใช่ตรงนี้ว่ะ มันต้องแบบจูบแบบอะไรจูบ จูบจูบโอ้โหไม่ได้อ่ะ ทำไงดีวะ ไม่ทดสอบนะไปที่ ลำดับต่อไปครับผม วิ่งตี ก็ ไปดูระดับต่อไปครับผม งงว่ะระดับ hard ที่ไม่ได้เฉยตอน very hard ดิ very hard เล่นได้
ให้ตายสิเอาละพักพวกไปต่อ
เสียงรถใหม่ละ
ไปคุยกับลากมะม่วงไปคุยกับลากมะม่วง
มาผมแบบยากสุด ที่เป็นขึ้นเยอะเลย มันต่างกันตรงไหนวะ